นี่ครับ ไปเก็บเห็ดมาวังหันครับ เห็ดยังออกเซ้ยเนาะครับมึงเนี่ยล่ะ ดอกตูมดอกบานงามๆเลยครับ ดินแห้งแห้งบ่คิดว่าเห็ดมันสิออกไหม มึง ดอกบ่ใหญ่ดอกครับดอกบ่ใหญ่ดอกบ่งามดอก มือก้อนๆนั่นข่อยข่อยปลูกเห็ดไว้พ่อไปมือนี่หายครับ คิดว่าบ่มีคนนั่นสิไปเก็บมานะก็เลยปลูกเห็ดไว้ แต่พ่อไปฮอดแท้ๆมีคนไปอยู่ครับ กลายเป็นว่าเห็ดที่ปลูกไว้ฮอดแต่บ่ได้ครับ บ่เป็นหยังถือว่าแบ่งๆกันไปเนาะครับ ไปซ้ายไปไปคันไปซ้ายมันก็สิประมาณนี้แหละครับ คันฮู้ว่าสิมีคนไปนี่ข่อยสิไปแต่เช้าๆเลยแหละ ป่าที่ไปหามันเป็นป่าชุมชนไหมครับมันบ่รกเด้ เออ แต่ว่าอันถามว่าคนไปเก็บเห็ดดูบ่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเนาะครับแต่ว่ามื้อเช้านี่เห็นอยู่ แต่ว่าดอกเน่ามันก็หลายอยู่เด้เพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนไปแหม เออดอกเน่าก็หลายแต่เสียดายคือหยังนี่เบิ่งจังดอกจั่งซี้ ดอกมันเฒ่าแล้วแต่ว่ามันดอกแข็งอยู่มันพอล้างได้อยู่นะ เบิ่งครับ ดอกหนาดอกแน่นๆเลยครับนี่ หอมหอม เห็ดหนานี่มันละหอมแท้เนาะ เห็ดตะไคร้เขียวก็ได้ครับเนี่ย แต่ว่าได้บ่หลายมื้อนี้ได้เห็ดตะไคร้เขียวบ่หลาย <coughs> นี่มื้อก่อนนั่นข่อยปลูกไว้จุ่มซ้ำนี่ล่ะ เออเนี่ย นี่ซ้ำนี่ โอ้ยแต่เสียดายใครซ่าเก็บเอา มาที่นี่บ่ปลูกแล้วครับพอดอกน้อยซ้ำใดก็สิเก็บเอาดอกซ้ำนี่ก็สิเก็บเอานี่ อันก็สิได้ปลูกไว้นั่นย่านบ่มีเห็ดเก็บมานะ ก็เลยปลูกไว้ มื้อรุ่นมาค่อยไปเบิ่งสินะบัดมันบัดบ่แม่นซะ ได้เห็ดดินดอกเดียวครับ เห็ดหายากแล้วครับช่วงนี้ เอาได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่เด้เนาะ เพราะว่าเห็ดมันหายากไหม นี่ ได้พ่อได้ย่างตำป่นตำแก้วอยู่ครับ มันเขาเจ้าเฮ็ดหยังอ๋อเขาเจ้าอัน เขาเจ้าเฮ็ดเฮียนครับกำลังสร้างบ้านอยู่หน้าบ้านเสียงดังจักหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวสิไปล้างเห็ดแล้วเด้อครับซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับ พ่อได้ย่างตำป่นตำแก้ว เอา ขอบคุณและสวัสดีครับ